ราชันทะลวงฟ้า ตอนที่ ยี่สิบแปด การเปลี่ยนแปลง ยี่สิบ เท่าเท่ากับปราณชีที่มีผลการฝึกตนปราณในแค่ขั้น ห้าถึงหก สามารถปลดปล่อยพลังนักบูแดนปราณในทั่วไปถึง ยี่สิบ เท่านี้เป็นการเพิ่มขึ้นที่น่ากลัวขนาดไหนกันลู่ฝานคิดว่าตอนนี้ตัวเองประลองกับนักบูปราณนอกก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วนักบูปราณนอกทั่วไปน่าจะสู้เขาไม่ได้แล้ว ลู่ฝานตกใจกับทักษะของตัวเองเป็นอย่างมากได้ยินศิษย์พี่หานเฟิงเรียกอยู่ข้างหูไม่หยุดศิษย์น้องลู่ฝาน นายฝึกสำเร็จหรือยัง ลู่ฝานกลืนน้ำลายแล้วพูดว่าคงฝึกสำเร็จแล้วมั้งครับ เมื่อพูดออกมาทุกคนสีหน้าเปลี่ยนไปอาจารย์อี้ชิงและอาจารย์เต้ากวงก็ตื่นเต้นขึ้นมาทันที อีกด้านหนึ่งหลางเจี้ยนเห็นคณะคนหนึ่งเดียวสีหน้าเปลี่ยนไปมากเข้าใจว่าพวกเขามองออกว่าชูสิงจะแพ้ ตลกเพิ่งแพ้ก็เครียดกันขนาดนี้แล้วหรือว่านักเรียนที่กำลังสู้กับเถาสิงคือนักเรียนที่แข็งแกร่งสุดในคณะหนึ่งเดียวสินะ หลางเจี้ยนคิดว่าตัวเองเดาความจริงได้ยิ้มกว้างจนปากแทบจะฉีกถึงหู จางเยว่หานหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าศิษย์พี่เถาสิงเก่งมาก พละกำลังของคณะหนึ่งเดียวแย่ขนาดนี้สมกับเป็นคณะที่แย่ที่สุด ผู้หญิงข้างๆอีกคน เห็นด้วยกับคำพูดของเธอศิษย์พี่ที่โดนจางเยว่านดึงแขนเสื้อตลอดเวลาก็หัวเราะออกมา แต่ขณะนั้นสถานการณ์เปลี่ยนไปทันที ทันใดนั้นกระบี่ยาวฟาดฟันม่านแสงสีม่วงคนที่โดนกดมาตลอดอย่างชูสิงแต่กระบี่ไปที่ข้อพับแขนขวาของเถาสิง โดนซะ ชูสิงแผ่เสียงออกมาเบาๆกระบี่ยาวพุ่งทะลุพลังปราณที่คุ้มกันตัวเถาสิง เถาสิงอึ้งไปใช้การเคลื่อนไหวร่างกายจนเป็นเงาสามเงาเพื่อที่จะโจมตีกลับแต่ต่อมากระบี่ของชูสิงพาดผ่านเป็นเส้นโค้งอันงดงามและแตะไปที่หนึ่งในเงานั้น โดนอีก ใบหน้าชูสิงมีรอยยิ้มฟาดฟันไปที่ข้อมือเถาสิงอีกครั้งจนเลือดสาดออกมา ลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่าดูเหมือนศิษย์พี่ชูสิงจับการเคลื่อนไหวของเถาสิงได้แล้ว และจับทางจุดอ่อนของพลังปราณที่คุ้มกันเถาสิงได้ด้วย หานเฟิงและคนอื่นตั้งสติได้ข่าวที่ลู่ฝานฝึกวิชาหนึ่งเดียวสำเร็จน่าตกใจมากจนพวกเขาเกือบลืมว่าชูสิงกำลังต่อสู้อยู่ ศิษย์พี่ใหญ่เก็บงำความตกใจไว้รอยยิ้มเต็มใบหน้าความสามารถในการคิดคำนวณของศิษย์น้องชูสิงน่าตกใจมากกระบวนท่าที่เหมือนกัน ใช้ต่อหน้าศิษย์น้องชูสิงไม่นานก็โดนเขาจับได้และชนะได้ง่ายดาย เป็นรูปแบบการต่อสู้ของศิษย์น้องชูสิงมาตลอด เมื่อศิษย์พี่ใหญ่พูดออกมาชูสิงโจมตีกลับทั้งหมด ทุกกระบี่โดนตำแหน่งข้อต่อของเถาสิงตรงนั้นเป็นจุดอ่อนของพลังปราณที่คุ้มกันร่างกายเถาสิงพลังปราณคุ้มกันร่างกายที่ได้ความแข็งแกร่งมาจากดาบโค้งสีม่วงในมือเถาสิงคิดมาตลอดว่าพลังปราณของตัวเองแข็งแกร่งและทนทานระดับแดนปราณนอกลงไปไม่มีนักบู๊คนไหนสามารถทำลายพลังปราณของเขาได้ง่ายๆแต่ชูสิงใช้กระบี่ในมือให้บทเรียนเขาอย่างดีไม่ว่าพลังปราณแบบไหนล้วนมีจุดอ่อนยิ่งไปกว่านั้นเป็นพลังปราณที่อาศัยพลังภายนอกเพิ่มความแข็งแกร่ง ไม่มีกระบวนท่างดงามไม่มีพลังปราณที่พลุ่งพล่านอาศัยแค่การโจมตีที่แม่นยำไม่นานตัวของเถาสิงเต็มไปด้วยบาดแผล ลู่ฝานมองดูเงียบๆกระบวนท่าของทั้งสองคนอยู่ในหัวของเขาเหมือนภาพสโลว์โมชั่น ลู่ฝานไม่รู้ว่าตัวเองเอาความสามารถนี้มาจากไหนแต่เขารู้สึกว่าการเคลื่อนไหวของทั้งสองคนช้ามากทุกการโจมตีจะต้องทะลุผ่านพลังฟ้าดินที่หนามากถึงจะโจมตีโดนอีกฝ่ายลู่ฝานรู้สึกว่าถ้าทุกการโจมตีไม่ต้องทะลุผ่านพลังฟ้าดินงั้นความเร็วการโจมตีของพวกเขา อย่างน้อยต้องยกระดับขึ้นสิบเท่าขึ้นไป ตาลู่ฝานเป็นประกาย ตอนนี้ขนาดตัวลู่ฝานเองยังไม่รู้ว่าดวงตาของเขาทั้งสองข้างดูชั่วร้ายเล็กน้อย ในดวงตาข้างซ้ายแอบมีสีขาวดำบริเวณตาขวามีแสงห้าธาตุเคลื่อนไหวอยู่ แม้จะเบาบางมองแทบจะไม่เห็นแต่มันมีอยู่จริงๆในการต่อสู้เถาสิงฝืนไม่ไหวแล้วเขากัดฟันง้างดาบโค้งแสงม่วงขึ้นมาแผดเสียงออกมาว่าเมฆสีม่วงปรากฏที่ทิศตะวันออก แสงสีม่วงพลุ่งพล่านเหมือนจะปล่อยท่าไม้ตายออกมาแต่ต่อมากระบี่ของชูสิงดีดดาบโค้งแสงม่วงในมือเขาจนกระเด็น อีกทั้งยังทำให้ฝ่ามือเขาเป็นรอยแผลลึก เถาสิงร้องโอดครวญออกมาโดนชูสิงถีบจนกระเด็น ชูสิงลงมาบนพื้นจับดาบโค้งแสงม่วงเอาไว้แล้วโยนไปตรงหน้าเถาสิงแล้วพูดว่านายยังไม่มีคุณสมบัติมาท้าประลองคณะหนึ่งเดียว เถาสิงโกรธจนกระอักเลือดออกมาและสลบไป ศิษย์คณะบังเหินมองภาพตรงหน้าอย่างตกตะลึงทุกคนสีหน้าบูดเบี้ยวเหมือนได้กินของหน้าขยะแขยง หลางเจี้ยนเดินเข้ามาป้อนยาเถาสิงจากนั้นหันไปพูดกับผู้หญิงข้างจางเยว่หานว่าเจ้าหลิงเธอไปสู้รอบสอง เจ้าหลิงพูดตอบรับเสียงสูงและเดินออกมา เจ้าหลิงพูดโดยไม่มองเถาสิง พวกนายใครจะมาสู้ ชูเทียนมองหานเฟิงศิษย์พี่ใหญ่ก็มองหานเฟิงจากนั้นอาจารย์อี้ชิงลู่ฝานอาจารย์เต้ากวงหันไปมองหานเฟิงพาเจ้าดำวิ่งออกมามองหานเฟิงด้วย หานเฟิงชี้ตัวเองแล้วพูดว่าให้ตายเถอะผมไปสู้เหรอเธอเป็นผู้หญิงนะ ศิษย์พี่ใหญ่ตบไหล่หานเฟิงแล้วพูดว่าถูกต้องเพราะเป็นผู้หญิงถึงให้นายไปไง ผู้ชายไม่พูดว่าไม่ได้นะ พูดจบศิษย์พี่ใหญ่กับชูเทียนร่วมมือกันดันหานเฟิงออกไป หานเฟิงสีหน้าไม่ยินยอมดึงกระบี่ฟ้าครามออกมาอย่างอึดอัด เจ้าหลิงเห็นว่าหานเฟิงจะสู้กับเธอก็กัดฟันด้วยสีหน้าอึมครึม หานเฟิงก้าวขึ้นมาแล้วพูดว่านี่เธอชื่ออะไรช่างเถอะเธอรีบยอมแพ้ซะเถอะฉันมีหลักการนะไม่ทำร้ายผู้หญิง เจ้าหลิงเอากระบี่ยาวออกจากแขนเสื้อจนเกิดเสียงดังสวบ เจ้าหลิงมองหานเฟิงแล้วพูดว่าคนไร้ยางอายชั้นต่ำที่ชอบหยาบคายแบบในเนี่ยนะจะมีหลักการพูดไปใครจะเชื่อ นายรีบยอมแพ้ฉันซะเถอะฉันจะไว้ชีวิตนาย หานเฟิงเอามือแคะหูดีดขี้หูออกจากเล็บแล้วพูดว่างั้นไม่มีอะไรต้องพูดกันแล้ว ลำบากจริงๆฉันไม่ทำร้ายผู้หญิงจริงๆไม่ควรทำแบบนี้เลย พลังปราณพลุ่งพล่านบนตัวเจ้าหลิง คนที่ดูอ่อนโยนและอ่อนแอแบบเธอมีผลการฝึกตนระดับแดนปราณในชั้นเจ็ด เสื้อผ้าปลิวสะบัดหานเฟิงจ้องขาเรียวยาวอยู่อย่างนั้น พูดตรงๆเจ้าหลิงหน้าตาไม่แย่ แต่แค่เธอปากร้ายเกินไปเท่านั้น เธอมองหานเฟิงแล้วพูดเสียงดังว่าไอ้พวกคณะหนึ่งเดียวขยะรีบมาสู้กับฉันฉันไม่มีเวลามายืดเยื้อกับนายหรอกนะได้กลิ่นอากาศของคณะหนึ่งเดียวฉันรู้สึกจะขาดอากาศหายใจแล้ว สีหน้าหานเฟิงเย็นชาแล้วพูดว่าเธอว่าฉันได้แต่อย่ามาดูหมิ่นคณะหนึ่งเดียวเอาเธอดูเหมือนวันนี้ฉันต้องแหกกฎแล้วฉันจะสู้กับผู้หญิงอย่างไม่เว้น เดินมาข้างหน้าแสงกระบี่ฟ้าครามไหลเวียน ศิษย์พี่ฉู่เทียนยิ้มแล้วพูดว่าเฮ้อเฮ้อศิษย์น้องหานเฟิงโกรธแล้วต้องน่าดูซะแล้ว ศิษย์พี่ใหญ่ตบพุงจนทำให้ไขมันกระเพื่อมเหมือนน้ำใช่ศิษย์น้องหานเฟิงโกรธขึ้นมาน่ากลัวมาก ถ้าเขาใช้วิชากระบี่ชิงสวรรค์ฉันยังต้องหลีกให้เขา พูดพลางศิษย์พี่ใหญ่มองอาจารย์อี้ชิงแวบหนึ่ง อาจารย์อี้ชิงกลอกตามองบนแล้วพูดว่าถ้าเขากล้าใช้วิชากระบี่ชิงสวรรค์ในคณะหนึ่งเดียว เขาจะได้ชิงเรียนจบก่อนแล้วไสหัวออกไปจากสถาบันสอนวิชาบู แม้น้ำเสียงของอาจารย์อี้ชิงจะราบเรียบ แต่กลับดังเข้ามาในหูหานเฟิงอย่างชัดเจน หานเฟิงหน้ากระตุกเล็กเบาๆยังไม่ให้ใช้สินะเฮ้อตอนไหนจะได้สะใจสักทีนะ ไม่ง่ายเลยกว่าจะฝึกสำเร็จยังไม่ให้ใช้อีกรู้สึกอึดอัดชะมัด หลางเจี้ยนและคนอื่นได้ยินคำว่าวิชากระบี่ชิงสวรรค์ต่างพากันขมวดคิ้ว นี่มันเคล็ดวิชาบูอะไรกันพวกเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่ฟังจากชื่อเหมือนเก่งกาจมากแถมยังไม่ให้ใช้ด้วย หลางเจี้ยนหัวเราะพรืดออกมาคงเป็นวิชากระบี่ที่ยังไม่สมบูรณ์สินะไม่งั้นทำไมถึงไม่ให้ใช้ล่ะ หลางเจี้ยนไม่คิดว่าคนในคณะหนึ่งเดียวจะฝึกวิชากระบี่ที่มีพลานุภาพออกมาได้กี่ปีมาแล้วไม่เคยได้ยินวิชาที่มีพลานุภาพของคณะหนึ่งเดียวเลยในการต่อสู้จัดอันดับของสถาบันทุกครั้งคณะหนึ่งเดียวจะสู้ไปงั้นๆเมื่อเห็นคนอื่นใช้ท่าไม้ตายก็ตัดสินใจยอมแพ้ หานเฟิงง้างกระบี่ขึ้นปล่อยพลังปราณออกมาบนตัว เจ้าหลิงส่งเสียงฮืออย่างเย็นชาไม่พูดพร่ำทำเพลงพุ่งเข้าไปฆ่าทันที การเคลื่อนไหวของเธอแปลกมากตอนพุ่งออกมาเกิดเงาเป็นแถบนี้เป็นการแสดงออกที่เมื่อความเร็วถึงขั้นใดขั้นหนึ่ง ลู่ฝานรีตาลงเล็กน้อยเขาเห็นการเคลื่อนไหวของเจ้าหลิงอย่างชัดเจน การเคลื่อนไหวแบบคดเคี้ยว วิ่งเหมือนสายฟ้าดูน่าสนใจมาก หานเฟิงเบิกตาโตจู่ๆเป้าหมายหายไปต่อมายังไม่ทันตั้งสติได้กระบี่ของเจ้าหลิงก็โจมตีมาพร้อมกับปราณกระบี่อาฆาต ปราณกระบี่ห่างจากหานเฟิงสามฟุตแต่ทำให้หานเฟิงรู้สึกเจ็บผิว หานเฟิงสะบัดกระบี่ฟ้าครามต้านทานกระบี่ของเจ้าหลิงเอาไว้ใช้แรงดึงขึ้นกระบี่ของเจ้าหลิงหันออกไปพุ่งไปทางข้างแขนซ้ายของหานเฟิง เกิดเสียงดังสวบเสื้อทางด้านซ้ายของหานเฟิงโดนปราณกระบี่ฟันจนเป็นรูใหญ่ หานเฟิงก่นด่าออกมาให้ตายเถอะชุดที่ฉันชอบที่สุดนี่เป็นชุดทางการชุดสุดท้ายของฉันแล้วนะ เธอแทงมันจนขาด เจ้าหลิงไม่สนใจเสียงตะโกนของหานเฟิงฝ่าเท้าลอยขึ้นจากพื้นเมื่อหมุนตัวแสงกระบี่พุ่งพล่านไปบนฟ้า หนึ่งกระบี่หมู่ดาว หานเฟิงหลบอย่างต่อเนื่องพลังปราณบนตัวสั่นไหวไม่หยุดแสงบนกระบี่ฟ้าครามยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆหานเฟิงดูตกอยู่ในสถานการณ์คับขันจู่ๆเหมือนกระบี่ฟ้าครามในมือเขาโดนแสงกระบี่โจมตีสั่นจนเกือบจับไว้ไม่อยู่ โอกาสแบบนี้เจ้าหลิงจะปล่อยไปได้อย่างไรกระบี่เหมือนหมู่ดาวสาดแสงไปทั่วโจมตีกระบี่ฟ้าครามของหานเฟิงกระเด็นด้วยกระบี่เดียว วิชากระบี่ที่ดี วิชากระบี่ของพี่เจ้าหลิงยังคงงดงามมาก จางเยว่หานพูดออกมาเป็นคนแรกหลังเจี้ยนรอยยิ้มเต็มใบหน้าเช่นกันนี่เป็นหัวกะทิของคณะบังเหินพลังปราณไม่ธรรมดาการเคลื่อนไหวรวดเร็วเคล็ดวิชาบูงดงาม ตอนนี้ลู่ฝานขมวดคิ้วแน่นพูดเบาๆว่าศิษย์พี่หานเฟิงทำอะไรน่า เมื่อกี้ลู่ฝานเห็นชัดๆว่าศิษย์พี่หานเฟิงปล่อยมือเอง ศิษย์พี่ใหญ่ส่ายหน้าถอนหายใจแล้วพูดว่าเอาอีกแล้วศิษย์น้องหานเฟิงหลอกลวงคนอื่นอีกแล้ว ลู่ฝานไม่เข้าใจความหมายของศิษย์พี่ใหญ่เห็นศิษย์พี่ใหญ่ศิษย์พี่ชูเทียนกับชูสิงพากันส่ายหน้าเหมือนเห็นศิษย์พี่หานเฟิงโดนคนดีดกระบี่กระเด็นจนชินไปแล้ว ในการต่อสู้หานเฟิงที่ไร้กระบี่ก้าวถอยหลังอย่างต่อเนื่องเพื่อเว้นระยะห่าง การโจมตีของเจ้าหลิงน่าตกใจมากไม่เห็นตัวจริงแล้วเห็นเงานับไม่ถ้วนของเจ้าหลิงกำลังโจมตีอยู่แสงกระบี่ทุกแสงดูงดงามมากแต่กลับไม่ได้สัมผัสปลายเสื้อของหานเฟิงเลย หานเฟิงถอยหลังอย่างต่อเนื่องเจ้าหลิงตามข้าอย่างสุดชีวิต ศิษย์พี่ใหญ่พูดว่าวิชากระบี่งดงามแต่ไม่แท้จริงเปลืองพลังปราณ ศิษย์พี่ฉูเทียนพูดต่อมองดูสวย แต่ประสิทธิภาพแท้จริงแย่มาก วิชากระบี่ของศิษย์น้องหานเฟิงสมบูรณ์แล้วเธอแพ้แล้ว เมื่อพูดจบลู่ฝานเห็นมือซ้ายของศิษย์พี่หานเฟิงทำเป็นกระบี่ต่อมามีแสงสว่างวาบขึ้นมา ชิง กระบี่ปักลงบนพื้นตัวกระบี่สั่นเล็กน้อย ทุกคนหันไปจ้องเห็นกระบี่ฟ้าครามที่กระเด็นออกไปลอยกลับมาอีกครั้งและปักลงบนพื้น เงาหายไปเจ้าหลิงรู้สึกถึงความชื้นบริเวณลำคอจึงยื่นมือไปลูบเห็นสีแดงเป็นแถบ บริเวณลำคอเธอเป็นรอยเลือดสีแดงผิวหนังแยกออกจากกันแต่ไม่ได้ลึกเข้าไปในเนื้อ เจ้าหลิงมองหานเฟิงอย่างตกตะลึงจากนั้นสีหน้าโหดเหี้ยมขึ้นทันที หานเฟิงยืนอยู่หน้ากระบี่ฟ้าครามมองเจ้าหลิงอย่างเย็นชาแล้วพูดว่าตัดสินแพ้ชนะแล้ว เธอไสหัวไปได้แล้ว ฉันกะจะให้กระบี่ไปทางซ้ายสักหนึ่งนิ้ว แต่เธอยืนนิ่งไม่ขยับเฮ้อใครใช้ให้ฉันเป็นบุรุษที่ทนุถนอมอ่อนโยนต่อสตรีกันล่ะ อาจารย์หลังเจี้ยนอึ้งเช่นกันเจ้าหลิงเป็นนักเรียนที่ไม่เลวในคณะบังเหินเดิมทีเขาจะแนะนำให้เจ้าหลิงได้ลำดับรายชื่อในการสู้จัดอันดับของสถาบัน แต่ตอนนี้ เจ้าหลิงแผ่เสียงแทบขาดใจออกมา นายมันคนต่ำตมฉันไม่ได้แพ้ในรอบโจมตีนักเรียนของคณะขยะอย่างคณะหนึ่งเดียวไม่มีทางเอาชนะฉันได้ ฉันจะฆ่านาย ความคลุ้มคลั่งของเจ้าหลิงทำให้อาจารย์อี้ชิงกับอาจารย์เต้ากวงถึงกับขมวดคิ้ว อาจารย์หลังเจี้ยนรีบพูดว่าเจ้าหลิงอย่านะ เขายังไม่ทันพูดจบเจ้าหลิงพุ่งเข้าไปฆ่าหานเฟิงพร้อมแสงกระบี่ หานเฟิงคิดไม่ถึงว่าตอนนี้เจ้าหลิงจะกล้าลงมือกับตัวเองอย่างไม่คิดชีวิต ลู่ฝานลุกขึ้นทันทีแต่ขณะนั้นเงาหนึ่งเข้ามาขวางหน้าหานเฟิง ร่างคนขนาดใหญ่ไขมันบนร่างกายเหมือนกำแพงเมืองไม่ใช่ศิษย์พี่ใหญ่อูเหวยจะเป็นใครได้อีก เจ้าหลิงกับแสงกระบี่ชนกับพุงของศิษย์พี่ใหญ่ต่อมาเจ้าหลิงกระเด็นออกไปกระแทกลงกับพื้นก่อนจากนั้นกลิ้งหลุนๆเหมือนน้ำเต้าไปไกลสิบกว่าฟุต หลางเจี้ยนรีบเข้าไปจับเจ้าหลิงเอาไว้แต่พลังบนตัวเจ้าหลิงทำให้หลางเจี้ยนสั่นไปทั้งตัวจนบาดเจ็บเล็กน้อยกดตัวของเจ้าหลิงเอาไว้เธอถึงหยุดลงได้ เมื่อมองดูดีๆเจ้าหลิงเลือดออกตรงมุมปากยังคงสลบอยู่กระบี่ในมือหักเป็นท่อนๆร่วงลงบนพื้น จางเยว่หานอ้าปากพูดอะไรไม่ออกนี่คณะหนึ่งเดียวเหรอ นี่เป็นคณะลำดับที่เก้าในสถาบันสอนวิชาบูบูอย่างนั้นเหรอทำไมนักเรียนแต่ละคนที่นี่ถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ ศิษย์พี่ที่ยืนข้างจางเยว่าน ประกายในแววตาวูบไหวสายตาที่หันไปมองศิษย์พี่ใหญ่อูเหวยเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ดูสิโกรธแล้วไม่ดีนะเอาตัวเองมาชนจนสลบไปเลยทุกคนเห็นอย่างชัดเจนแล้วฉันไม่ได้ลงมืออะไรเลยเธอมาชนเองยังดีที่ผิวหนังพุงฉันทนทานไม่งั้นคงทะลุไปแล้ว หานเฟิงยื่นหน้ามาจากข้างหลังศิษย์พี่ใหญ่ลูบผิวหนังของพุงศิษย์พี่ใหญ่แล้วพูดว่าศิษย์พี่ใหญ่ไขมันในพุงของพี่ถึงจะทะลุก็แค่เนื้อบาดเจ็บเท่านั้นฮ่าฮ่าดูเหมือนผมต้องสร้างไขมันแล้วเหมือนกัน ศิษย์พี่ใหญ่จ้องหานเฟิงแล้วเดินกลับไป อาจารย์อี้ชิงพูดว่าชนะก็คือชนะแพ้ก็คือแพ้นักเรียนคณะบังเหินแพ้ไม่เป็นหรือไงดูเหมือนฉันต้องคุยกับอาจารย์เมิ่งอวินของพวกนายหน่อยแล้ว สีหน้าหลางเจี้ยนเปลี่ยนไปแพ้ติดกันสองรอบแถมยังเกิดเรื่องนี้ด้วยเขารู้สึกว่าคณะบังเหินของเขาขายหน้าไปหมดแล้ว เขากัดฟันกรอดกฎการแข่งคือชนะสามในห้าตอนนี้แพ้สองครั้งจะแพ้อีกไม่ได้แล้ว หลางเจี้ยนหันไปมองศิษย์พี่ข้างจางเยว่าน หลินฉี นายมารอบสาม แพ้อีกไม่ได้แล้ว หลินฉีพยักหน้าค่อยๆเดินเข้ามายืนตรงกลางฉู่เทียนเห็นหลินฉีจึงยิ้มแล้วพูดว่าไอ้หมอนี่มาแล้ว รอบนี้ให้ฉันละกัน พูดพลาง ฉู่เทียนเดินขึ้นมาข้างหน้าแต่เพิ่งเดินได้สองก้าวหลินฉีมองทุกคนของคณะหนึ่งเดียวแล้วพูดออกมาว่าฉันไม่อยากแข่งกับคนอื่นฉู่เทียนเราเคยต่อกรกันเมื่อหนึ่งปีที่แล้ววันนี้ไม่อยากสู้ด้วยอีกอยากประลองกับลู่ฝานของคณะหนึ่งเดียวสักหน่อยลู่ฝาน นายกล้ารับคำท้าไหม ลู่ฝานมองหลินฉีแล้วมองจางเยว่านเขาไม่ตกใจเลยสักนิด ลู่ฝานเงยหน้ามองจางเยว่านแล้วพูดว่าจางเยว่านนี่คือคนที่มาพัวพันใหม่ของเธอเหรอ สายตาเธอยังแย่เหมือนเดิมเลยนะ จางเยว่หานยิ้มเย็นชาจะแย่หรือไม่นายลองดูก็รู้เอง มีเหตุผลนะ ลู่ฝานหัวเราะเบาๆแล้วลุกขึ้น ลู่ฝานมองหลินฉีแล้วพูดอย่างเฉยเมยสู้ก็สู้สิมีอะไรต้องกลัว ลู่ฝานเดินออกมาช้าๆหันหลังเดินไปที่หน้าประตูห้องตัวเองก่อน หลินฉีมองการกระทำที่เชื่องช้าของลู่ฝานหัวเราะพรืดแล้วพูดว่านายต้องกลับไปนอนสักรอบสินะวางใจเถอะฉันรอได้ ลู่ฝานพูดอย่างราบเรียบว่าไม่วุ่นวายแบบนั้นหรอก แค่หยิบอาวุธเท่านั้น ลู่ฝานยื่นมือไปหยิบกระบี่หนักและทื่อที่วางข้างประตูขึ้นมา จับกระบี่ไว้ในมือลู่ฝานรู้สึกว่ากระบี่หนักไร้คมนี้เบาลงไปเยอะเหมือนหินผนึกกำลังบนด้ามกระบี่ ควบคุมเขาน้อยลง ลู่ฝานค่อยๆเดินกลับมาพูดอย่างราบเรียบว่าเริ่มได้แล้ว แววตาหลินฉีเย็นชาลงทันทีปลดปล่อยพลังปราณของตัวเองออกมาอย่างรวดเร็ว ลำแสงขนาดประมาณริบบิ้นวงเวียนอยู่รอบตัวหลินฉีพลังปราณอันแข็งแกร่งพัดจนดินทรายใต้เท้าปลิวขึ้นมาเผยให้เห็นพื้นสะอาด สะบัดมือขวาดาบยาวที่ก่อตัวจากพลังปราณปรากฏขึ้นในมือดาบยาวสีขาวมีแสงกระพริบ พลังปราณกลายเป็นอาวุธแดนปราณนอกเหรอ หานเฟิงพูดอย่างตกใจอยู่ข้างๆหลังจากศิษย์พี่ใหญ่มองดูอย่างละเอียดจึงพูดว่าพลังปราณกลายเป็นตัวดาบแต่ไม่มีด้ามดาบลวดลายปราณแค่กำลังจะเหยียบประตูธรณีสู่แดนปราณนอกยังไม่เรียกว่าแดนปราณนอก หานเฟิงส่งเสียงตอบรับยิ้มแล้วพูดว่าผมว่าแล้วพรสวรรค์ของหลินฉีก็แค่นั้นศิษย์พี่ฉูเทียนไม่ได้ก้าวหน้าอะไรมาก เขาก็คงไม่สามารถก้าวหน้าสู่แดนปราณนอกได้เร็วขนาดนั้นเหมือนกัน ชูเทียนปลายตามองหานเฟิงแล้วพูดว่าศิษย์น้องหานเฟิงต่อไปเวลานายเปรียบเทียบช่วยเอาตัวเองไปเทียบกับเขาไม่งั้นฉันจะหาโอกาสให้นายเทียบกับนักบูแดนปราณนอกของคณะอื่น หานเฟิงหัวเราะเงยหน้าขึ้นแล้วพูดว่าวันนี้อากาศดีสุดๆเลย ลู่ฝานขมวดคิ้วเบาๆพลังปราณของหลินฉีไม่ธรรมดาจริงๆแต่ก็ดีให้เขาได้ฝึกฝีมือ ลู่ฝานปล่อยปราณชี่ของตัวเองออกมาเป็นปราณชี่ที่เหมือนกับเปลวไฟเหมือนเดิม แต่ข้างในปราณชี่มีความเปลี่ยนแปลงที่ซับซ้อนเล็กน้อยภายใต้แสงอาทิตย์ที่ส่องลงมาเหมือนมีวงแหวนเจ็ดสีสะท้อนออกมา การเปลี่ยนแปลงทีละนิดทำให้คนมองเห็นได้ยาก อาจารย์อี้ชิงกับอาจารย์เต้ากวงที่อยู่ใกล้สุดยังไม่เห็นว่าปราณชี่ของลู่ฝานผิดปกติไป หลินชีเห็นว่าผลการฝึกตนของลู่ฝานแค่แดนปราณในชั้นสี่จึงแสยะยิ้มมุมปากอย่างไม่สบอารมณ์ แค่แดนปราณในชั้นสี่พูดตรงๆถ้าไม่ใช่เพราะจางเยว่หานหลินฉีคงขี้เกียจจะท้าสู้ด้วย ใครใช้ให้เขาอยากเอาชนะใจหญิงงามกันล่ะ นายลงมือเถอะเดี๋ยวจะหาว่าฉันรังแกนาย หลินฉีพูดเสียงก้อง สีหน้าดูมีความเย่อหยิ่งหลินฉีเชิดหน้าขึ้นเหมือนก้มลงมองมดอย่างลู่ฝาน จางเยว่านสีหน้าตื่นเต้นเธอรอวันนี้มานานแล้ววันนี้เธอจะได้เห็นหลินฉีเอาชนะและทำร้ายลู่ฝานถึงกระทั่งที่ทำให้ตายเธอถึงจะพอใจเธอถึงจะหายแค้น ลู่ฝานได้ยินคำพูดของหลินฉีรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้า ให้เขาลงมือก่อนงั้นเหรอได้สิ งั้นเขาไม่เกรงใจแล้วละกัน ลู่ฝานแอบเคลื่อนไหวปราณชีของตัวเองใช้พลังปราณส่วนหนึ่งแปรเปลี่ยนเป็นพลังวิญญาณ ในหัวของเขานึกถึงวิธีการใช้พลังวิญญาณของเซียนบูหนึ่งเดียวพลังวิญญาณสีใสปรากฏบนฝ่ามือเขาจากนั้นปกคลุมบนตัวกระบี่ ลู่ฝานเดินเข้ามาช้าๆเมื่อห่างจากหลินฉีประมาณสิบเก้าจึงสะบัดกระบี่เบาๆดูเหมือนเป็นกระบี่ไร้เรี่ยวแรงแต่กลับมีการเคลื่อนไหวอย่างแปลกประหลาดกลางอากาศพลังวิญญาณบนตัวกระบี่ของลู่ฝานหายไปทันทีหานเฟิงฉู่สิงจังเยว่าและคนอื่นรู้สึกสติวูบไหวเพราะสิ่งนี้เหมือนมีอะไรหนักๆมากระแทกหัว ต่อมาหลินฉีเบิกตาโตเหมือนเห็นผีตัวขยับไม่ได้อยากหลบก็หลบไม่ได้ พลังปราณที่ไหลเวียนบนตัวแตกสลายไปทันทีเสื้อผ้าส่วนบนของหลินฉีก็ขาดด้วยเช่นกัน พรวดหลินฉีกระอักเลือดและกระแทกลงกับพื้นจนทำให้พื้นแยกออกเป็นรอยร้าวลึกลงไปตัวเขาเกือบจมลงไปในดิน ลู่ฝานตกใจมากพลังวิญญาณแข็งแกร่งถึงขนาดนี้เลยเหรอ เป็นไปไม่ได้ปราณชีของเขายังไม่น่ากลัวขนาดนี้ทำไมพลานุภาพการโจมตีของพลังวิญญาณถึงแข็งแกร่งเพียงนี้ ต้องรู้ว่าปราณชีส่วนเดียวของเขาสามารถกลายเป็นพลังวิญญาณสิบส่วน ดูจากการเปรียบเทียบนี้ปราณชีของเขาต้องแข็งแกร่งกว่าพลังวิญญาณสิถึงจะถูก ลู่ฝานขมวดคิ้วปราณชีไหลเวียนอยู่ในตัว จากการไหลเวียนของปราณชีพลังฟ้าดินรอบๆพุ่งเข้ามาในตัวเขาอย่างบ้าคลั่งเพื่อเติมเต็มพลังของเขา ไม่นานปราณชีที่เขาสูญเสียไปถูกเติมเต็มกลับมาอย่างรวดเร็วลู่ฝานแอบคิดในใจความเร็วในการฟื้นฟูไม่เลวจริงๆต่อไปต้องลองดูปราณชีของเขาว่าจะมีประสิทธิภาพอย่างไร หานเฟิงและคนอื่นอ้าปากค้างกระบี่เดียวแค่กระบี่เดียวเท่านั้นหลินฉีที่เกือบจะเข้าสู่แดนปราณนอกโดนโจมตีจนกระเด็นออกไปเสื้อผ้าบนตัวไม่เหลือแล้ว ชูสิงชูเทียนและศิษย์พี่ใหญ่เบิกตาโตจางเยว่านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหลังเจี้ยนและคนอื่นเหมือนกับเห็นผี โดยเฉพาะจางเยว่านหน้าซีดเผือดทันทีตัวสั่นอย่างไม่สามารถควบคุมได้ อาจารย์อี้ชิงอาจารย์เต้ากวงยังดีหน่อยแต่ทั้งสองเริ่มหนังตากระตุก พลังที่ลู่ฝานเพิ่งใช้ออกมาเป็นพลังวิญญาณจริงๆพลังวิญญาณที่สมบูรณ์พลังวิญญาณที่สามารถใช้เป็นปราณได้ สวรรค์มีตา อาจารย์อี้ชิงสูดหายใจลึกแล้วพูดออกมา อาจารย์เต้ากวงตื่นเต้นจนพูดไม่ออกสบถในใจไม่หยุดว่าฉันเกือบจะฆ่าลู่ฝานตาย ถ้าอาจารย์ยังอยู่แล้วรู้ว่าฉันเกือบฆ่าผู้สืบทอดสายเลือดหนึ่งเดียวตายเขาต้องฆ่าฉันตายแน่ๆสายตาที่ทั้งสองมองลู่ฝานเหมือนซาตานเห็นคนงามอีกทั้งยังเป็นสาวงามที่นอนเปลือยกายอยู่บนเตียงด้วยประกายในแววตาเหมือนเปลวไฟลุกโชน ศิษย์พี่หานเฟิงตั้งสติได้ต่อมาหานเฟิงหัวเราะแล้วพูดว่าดูทำท่าเข้าให้ตายเถอะถ้าไม่หาเรื่องใส่ตัวก็ไม่ต้องเจอสถานการณ์ยากลำบากนายไม่รู้เหรอ อวดดีสมควรเจอฟ้าผ่าต้านทานไม่ได้แม้แต่กระบี่เดียว นายยังกล้าทำอวดดี นายคิดว่าตัวเองเป็นฉันหรือไงศิษย์น้องลู่ฝานจัดการเขาสุดกำลังไปเลยให้เขาอีกสักกระบี่ สีหน้าฉูเทียนโหดเหี้ยมขึ้นมาหลินฉีเป็นคู่ต่อสู้ที่สูสีกับเขาเมื่อปีก่อนแม้ตอนนั้นเขาไม่ได้ใช้ดาบเทียนควบเคล็ดวิชาบูระดับดินแต่ตอนนั้นหลินฉีไม่ได้สู้สุดชีวิตเช่นกันจากเบื้องลึกของคณะบังเหินหลินฉีมีเคล็ดวิชาบูระดับดินก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ศิษย์น้องลู่ฝานสามารถจัดการหลินฉีจนเป็นแบบนี้ด้วยกระบี่เดียวงั้นแสดงว่าเขาสามารถจัดการตัวเองได้จนไม่เหลือแม้แต่กางเกงใน เมื่อคิดถึงตรงนี้ฉูเทียนถอนหายใจออกมาศิษย์น้องลู่ฝานมาคณะหนึ่งเดียวแค่ครึ่งปี แค่ครึ่งปีเท่านั้น คนคณะบังเหินพูดอะไรไม่ออกหวังเพียงว่าหลินฉีจะไม่แพ้แค่กระบี่เดียวแบบนี้นายรีบลุกขึ้นมาสิ เหมือนคำขอของพวกเขาได้ผลหลินฉีลุกขึ้นมาช้าๆรอยแผลจากกระบี่ตรงหน้าอกฉีกจนเห็นกล้ามเนื้อด้านใน หลินฉียกมือสัมผัสแผลของตัวเองเมื่อเห็นเลือดผมของหลินฉีชี้ขึ้น ลู่ฝาน เหมือนหลินฉีพูดลอดไรฟันออกมา พลังปราณระเบิดออกมาดาบยาวในมือขวาใหญ่ขึ้นหนึ่งเท่า เมื่อดาบออกมาเหมือนหลินฉีเป็นหนึ่งเดียวกับดาบพุ่งเข้าไปฆ่าลู่ฝานพลานุภาพที่ไม่สิ้นสุดเต็มไปด้วยความอาฆาต อะไรที่ว่าพอเป็นพิธีอะไรที่ว่ามิตรภาพในคณะตอนนี้เป็นแค่สิ่งบ้าบอในสายตาหลินฉี ฆ่าฆ่าฆ่า เหมือนเสียงคำรามของสัตว์อสูรพลานุภาพของหลินฉีในตอนนี้ไม่ต่างจากนักบูแดนปราณนอกแล้ว ดาบยาวฟาดลงมาพลังปราณแหลมคมเป็นอย่างมาก ลู่ฝานสุขุมไร้ความเกรงกลัวยกกระบี่หนักเข้าไปรับ หนึ่งดาบห้าดาบสิบดาบร้อยดาบ ทันใดนั้นหลินฉีสะบัดออกมาเป็นร้อยดาบ พลังดาบอันน่ากลัวทำให้พื้นใต้เท้าลู่ฝานยุบลงไปเรื่อยๆแต่ลู่ฝานไม่เป็นอะไรสักนิดกระบี่หนักในมือเหมือนสิ่งมีชีวิตไม่ว่าหลินฉีจะใช้ดาบอย่างไร เขาสามารถต้านทานได้หมด การเคลื่อนไหวของหลินฉีดูช้าลงในสายตาลู่ฝานเมื่อมองออกชัดเจนลู่ฝานสามารถต้านทานได้ ชำนาญวิชาใดวิชาหนึ่งก็จะชำนาญวิชาที่เกี่ยวข้องไปด้วยลู่ฝานใช้วิชากระบี่ขั้นพื้นฐานของตัวเองต้านทานการโจมตีการมองคู่ต่อสู้ออกแบบนี้วิชากระบี่ที่โจมตีและป้องกันอย่างสบายๆทำให้หลินฉีแทบกระอักเลือด หลินฉีกัดฟันดาบยาวในมือโดนฟันจนเกิดประกายไปทั่วแต่ไม่สามารถทำอะไรลู่ฝานได้เลย ทำไมลู่ฝานมีผลการฝึกตนแค่ระดับแดนปราณในชั้นสี่พลังป้องกันของพลังปราณกลับเวอร์ถึงขั้นนี้ ทำไมการเคลื่อนไหวของลู่ฝานช้าจนเหมือนคนแก่รำไทยเก็กแต่กลับล็อกการโจมตีของเขาได้ทั้งหมด หลินฉีไม่เข้าใจดูไม่ออกสิ่งที่เขาทำได้เพียงอย่างเดียวคือโจมตีอย่างบ้าคลั่ง ลู่ฝานไม่ได้โจมตีกลับอย่างรวดเร็วปราณชีปกคลุมร่างกายลู่ฝานกำลังทดสอบปราณชีของตัวเอง พลังป้องกันไม่เลวนักบูที่เกือบจะเข้าสู่แดนปราณนอกโจมตีอย่างบ้าคลั่งขนาดนี้ลู่ฝานยังรู้สึกว่าตัวเองเคลื่อนไหวได้สบายๆความสามารถในการฟื้นฟูยิ่งน่าตกใจลู่ฝานรู้สึกว่าถึงตัวเองสู้กับหลินฉีสามวันสามคืนก็ไม่เหนื่อยแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า หลินฉีจะสามารถอยู่ได้ถึงสามวัน การเคลื่อนไหวทุกครั้งลู่ฝานยังรู้สึกว่าพลังร่างกายตัวเองแข็งแกร่งตามไปด้วยกล้ามเนื้อแข็งแกร่งทำให้เขาคิดไปว่าไม่ต้องใช้พลังปราณก็สามารถสู้กับหลินฉีได้สามร้อยรอบ พลังโจมตีมั่นคงไม่เห็นว่ามีอะไรแปลกไป อย่าบอกนะว่านี่คือจุดอ่อนเดียวของปราณชี่เหรอหรือเขายังไม่เชี่ยวชาญวิธีโจมตีของปราณชี่ ลู่ฝานคิดเช่นนี้และลองโจมตีกลับอีกครั้ง อย่าดูแค่การโจมตีของหลินฉีรวดเร็วพลังปราณดุดัน แต่ในสายตาลู่ฝานกระบวนท่าโจมตีของเขาล้วนมีช่องโหว่ กระบี่หนักสะบัดต้านทานได้อีกสิบดาบลู่ฝานหลับตาหมุนตัวสะบัดกระบี่ เมื่อสะบัดกระบี่ออกไปลู่ฝานสัมผัสถึงรูปแบบการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงโจมตีของปราณชี่ได้อย่างชัดเจน ทันใดนั้นลู่ฝานรู้สึกว่าตอนปราณชี่ของตัวเองพุ่งออกไปพลังฟ้าดินเคลื่อนไหวเหมือนพวกมันไม่เต็มใจขัดขวางปราณชี่ของลู่ฝาน ใช่แล้วจู่ๆลู่ฝานนึกขึ้นมาได้ปราณชี่ของเขาคือพลังปราณผสานกับพลังชี่ พลังปราณคือพลังที่หล่อหลอมฟ้าดินฝึกออกมาจากตัวนักบู๊แต่พลังชี่คือการเปลี่ยนแปลงของพลังฟ้าดินแบบแท้ๆถ้าตอนที่เขาออกกระบี่แล้วขจัดพลังฟ้าดินออกไป ไม่เจอการขัดขวางของพลังฟ้าดินจะเป็นอย่างไรนะ คิดได้เช่นนี้ลู่ฝานรีบเคลื่อนไหวพลังฟ้าดินรอบๆจิตเคลื่อนไหวเบญจธาตุเคลื่อนไหวนี่เป็นทักษะของผู้ฝึกชี ลู่ฝานใช้อย่างเงียบๆแทบจะไม่เคลื่อนไหวร่างกายเลย พลังฟ้าดินที่ขวางอยู่หน้ากระบี่หนักถูกขจัดออกไปกระบี่หนักที่ลู่ฝานแทงออกไปเร็วขึ้นเป็นสิบเท่า ราวกับลำแสงหนึ่งชนกับตัวหลินฉี